ครับ
เช่นศีลห้าอย่างเงี้ย ให้เรา อาราธนาศีลห้าถ้าศีลห้ามาในระบบหนึ่งเราจะอัตโนมัติเลยว่าเราจะไม่โกหกเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่กินเหล้าเราจะไม่ผิดในกาม
ครับ
พอเรา train อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเรา มีไกด์หรือว่ามีแนวทางอยู่นั้นระบบหนึ่งมันจะอัตโนมัติได้นั้นระบบหนึ่ง train ได้
ครับ
ครับ
อืม
อันสุดท้ายที่ผมคิดว่าอันนี้คุณเอมอาจจะไปเจอที่ผมพูด
ฮะ
ที่งานนะก็คือว่า Dunning Kruger Effect
อาเอ๊ะอาจารย์
เขาบอกว่าอันนี้เป็นชื่อนักวิจัย Dunning Kruger Effect นะ
ฮะ ครับ
เขาบอกคนที่รู้น้อยมักจะคิดว่าตัวเองรู้มาก
ครับ
นี่แล้วงานวิจัยเขาไม่มีอะไรเลยเขาคนหนึ่ง Dunning นี่ก็เป็น professor ส่วน Kruger เป็นนักเรียนปริญญาเอกเขาไปสอบเขาไปถามเด็กที่ทำข้อสอบแหละถูกไหมว่าคิดว่าตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่
ครับ
ปรากฏว่าไอ้คนที่คิดว่าตัวเองได้คะแนนน้อยเนี่ย จะตอบว่าได้คะแนนเยอะ
ฮะ
แล้วมันจะค่อยลดลงไปเรื่อยแล้วสุดท้ายคนที่ได้คะแนนเยอะเนี่ย
เออ
จะคิดว่าตัวเองได้คะแนนน้อย
อา
เพราะฉะนั้นหมายว่าคนที่รู้น้อยเนี่ยบางทีจะพยายามจะเหมือนกับประมาณตัวเองสูงเกินไป
ครับ
ถูกไหมซึ่งอันนี้มันก็อยู่ในหนังสือเล่มถัดมาที่ผมพูดก็คือ
อันนี้คือ Think Again
Think Again แต่
อืม
Adam Grant ก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับเขาพูดถึงเรื่องรูปนี้เลยฮะ
นี่ ครับ
คือมีไอ้หุบเขาแห่งความโง่เขลานะ
ครับ
ในรูปของ Adam Grant เนี่ยแกนตั้งเนี่ย คือความเต็มใจที่จะฟังความเห็นคนอื่น แกนนอนก็คือไอ้ความรู้ที่มีถูกไหม งั้นไอ้แกนตั้งคือความเต็มใจที่จะแสดงความเห็น
ครับ
ว่าเป็น expert อะไรเงี้ยถูกป่ะงั้นถ้าเกิดตอนแรกเลยเริ่มจากจุดศูนย์เนี่ยเราไม่มีความรู้เลยเนี่ยอันนี้เราจะรับฟังคนอื่น
ครับ
ถูกไหมเราจะรับฟังเราจะไม่กล้าแสดงความเห็นหรอกเพราะเราไม่รู้แต่พอเราเริ่มรู้แล้วเนี่ย เราจะเจ๋งละนิดหนึ่งโอ้เราจะแสดงความเห็นว่าเราจะเก่งที่สุดอะไรเงี้ย
อา
จนกระทั่งไปอยู่บนหุบเขาเรียกว่าเป็น ภูเขาแห่งความโง่เขลาแต่ถ้าผมอาจจะเปลี่ยนคือมันแปลจาก
ฮะ
mouse stupid ถูกไหม
Mount Stupid
แต่ว่าจริงแล้วมันอาจจะเป็นภูเขาแห่งความไม่รู้มากกว่า
อืม
ภูเขาความไม่รู้คือว่า
ครับ
นึกว่ารู้แต่ไม่รู้นั้นบางทีเราจะอยู่บนภูเขาเนี่ยอย่างมีความสุขเลย นะอย่างมีความสุขเพราะว่าเหมือนโอ้เราถึงยอดเขาเรารู้ที่มากที่สุดเราพร่ำสอนคนอื่น ยกตัวอย่างอย่างลูกชายผมเนี่ยครับ <laughs> ใกล้ๆตัวให้ แสนดีอย่างว่าอะไรนะตัวอย่างเป็นความรู้
เออ
ลูกชายผมนี่เขาไม่ชอบวิ่ง
ครับ
เขาไม่ชอบวิ่งเลยเขาก็แบบชอบขี่จักรยานใช่ไหมเขาก็ไม่เคยวิ่งเลย ผมเป็นขาวิ่งผมวิ่งทุกวันนะแต่ก่อนก่อนขาเจ็บก็วิ่งเลย10 กิโลเนี่ยวันนั้นก็เลยซื้อรองเท้าให้เขา เขาตอนเขาก็ฟังเขาถือว่าเขาไม่มีความประสบการณ์ใช่ไหมเขาก็ฟังเราตลอดเลยโอเคซื้อรองเท้าลูกไปวิ่งงานสวนลุม ไปวิ่งที่โปโลที่สวนลุมก็แล้วแต่เช้าก็ไปวิ่งเขาก็เริ่มวิ่งเขาก็วิ่งอะครับเขาก็ค่อยๆมีความรู้เรื่องวิ่งมากขึ้น ความมั่นใจก็เริ่มสูงขึ้น แค่3 วันน่ะ
อืม
เขามาสอนผมแล้วว่า พ่อวิ่งผิด ต้องวิ่งท่านี้นะ <laughs> คือไปอยู่บนภูเขาแห่งความไม่รู้ละ แล้วก็อีกสักแป๊บนึงอ่ะเขาก็ไม่ได้มี improvement ไม่ได้มีพัฒนาการขึ้นเขาก็ค่อยๆตกลงมา
อา
อะไรเงี้ยผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องปกติเลยที่เราจะอยู่บนภูเขา
อืม
แห่งความโง่หรือความไม่รู้ใช่ไหมถ้าเกิดเราดูรูปเนี่ยมันจะมี ถ้าเกิดถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอเรามีความรู้มากขึ้นเนี่ยเราก็รู้ว่าที่เรารู้ไม่ได้จริงหรอก มันก็จะเป็นหุบเหวของความสิ้นหวัง
อืม
ใช่ไหม Valley of Despair ถ้าเกิดเรายังยอมเรียนรู้ต่อนะเรียนรู้ต่อไปหรือว่า think again หาความรู้เพิ่มเนี่ยมันจะค่อยเป็นทางลาดใช่ไหมทางลาดของการเรียนรู้หรือว่า enlightenment แล้วขึ้นไป plateau ของความยั่งยืน
อืม
นะผมว่ากระบวนการนี้มันก็เป็นกระบวนการเรียนรู้ แต่บางทีหลายหลายทีเราไปค้างอยู่กับบนยอดเขานี้
ครับ
อย่างที่บอกมันก็ไปเกี่ยวกับเรื่อง confirmation bias หรือว่าการความลำเอียงของการยืนยันความเชื่อพอเราอยู่บนยอดเขาเนี้ยบางทีเราก็จะลายล้อมไปด้วยคนที่บอกว่าเราเก่ง
อืม
เรารู้แล้ว หรือคนที่คล้ายๆเราอ่ะถูกไหม
ซึ่งไปโยงกับเรื่องก่อนหน้านี้ด้วย
ใช่
เรื่อง Echo Chamber ด้วย
ใช่ถูกไหมมันก็จะบางทีเราก็ไปค้างตึงอยู่บนยอดเขาเนี้ย
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ฟังคนอื่นนะผมว่า Adam Grant ก็ถึงพูดเลยเขาถึงเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเขาบอกว่า ชีวิตในโลกปัจจุบันเนี่ย หัวใจของการเปลี่ยนแปลง การมี innovation การอยู่ได้คือการ think again คือการไม่ได้ยึดกับความรู้ที่มีอยู่อ่ะมันต้อง think again คือต้องพยายามก้าว process ที่ก้าวต่อไป
ครับ
ให้หลุดจากไอ้ตัว mouse stupid นี้ให้ได้ เพราะผมว่า think again นี่คือหัวใจของการอยู่รอดในโลกปัจจุบัน ว่าคุณก็ต้องพยายามคิดค้นคือสิ่งที่เราเรียนมาสมัยมัธยมสมัยปริญญาตรีอาจจะไม่ใช่แล้ว ผมว่าไอ้รูปนี้ก็ดีนะฮะไอ้เนี่ยข้างในนี่คือ think again เขาบอกว่าหัวใจของการ think again คือให้สงสัยเลยว่าสิ่งที่เรารู้อยู่มันถูกไหม
ครับ
ว่าเฮ้ยความรู้มันอาจจะล้าสมัยไปแล้วโลกมันเปลี่ยนถูกไหมสงสัยแล้วก็สงสัยว่าเราไม่รู้อะไรด้วย อันนี้สำคัญกว่าว่าสิ่งที่เราไม่รู้มันมหาศาลมากเลยถูกไหมเนี่ยถ้าเราดูสิ่งที่เรารู้คือสีแดงถูกไหม
ครับ
สิ่งเราไม่รู้มันคือสีดำวงใหญ่มากเลยอะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่เราจะคิดว่าเรารู้เยอะกว่าสีแดงถูกไหมเราจะเห็นว่าเรารู้เป็นสีเทาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้คือที่เราอยู่บน
อา
ภูเขาแห่งความโง่คือเราคิดว่าเรารู้เยอะ
ครับ
จริงๆแล้วเรารู้แค่จุดสีแดงมันทำยังไงที่เราจะ think again หาความรู้ใหม่ที่มันอัปเดตความรู้เดิม หรือว่าหาความรู้ที่เพิ่มเติม ก็เป็นแนวคิดของตัว Adam Grant เรื่องนี้ครับ
ครับ